สวัสดีปีใหม่สองห้าหกแปด
มองหน้าเธอแล้วมันสนุกไม่เคยจะทุกข์ในหัวใจ ชอบแต่งตัวเสื้อผ้าใหม่ๆแบรนด์เนมก็ใส่ให้เขาตาทำทุกอย่างให้เธอได้ยิ้ม แกล้งทุกอย่างมันเป็นคู่จิ้น เล่นกันจนชินเลยมีคนนินทา มันก็เลยเป็นข่าวจนคนเขาให้ฉายา ไอเราก็มีหน้าตาเป็นดังอาวุธข้างกาย ไม่ว่ามองสาวๆคนไหนเขาก็หันมาสบตาให้ แต่ว่าในหัวใจยังไงก็เธอคนเดียว อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงเพียงแค่ฉัน อยากได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่กันสักที มาเป็นนางเอกของฉันข้ามราตรีไปด้วยกัน จะแกล้งแต่เธอทุกวันนะเธอนะคนดี ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกจะยกทั้งใจให้เลย โอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมัน
Happy New Year สองห้าหกแปด ขอให้ทุกคนมีความสุขมาก ๆ นะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดปี เฮงๆ ตลอดไปค่ะ
บ๊ายบาย
บาย
ค่ะ ปีใหม่ปีนี้ปี หกแปด นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข และมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
สวัสดีปีใหม่ลูกค้าของ Sahaphat TV ทุกสาขาเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการอุดหนุนกันมาตลอดต่อเนื่องตลอดทั้งปีนะคะ แล้วก็สำหรับในปีนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพกาย สุขภาพใจแข็งแรง ก้าวเข้าสู่ในปีใหม่แล้วนะคะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ แล้วก็ถ้าอยากได้เครื่องใช้ไฟฟ้าราคาพิเศษแวะมาได้ที่ Sahaphat TV ทุกสาขาเลยค่ะ
เธอทุกวันนะเธอนะคนดี ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกจะยกทั้งใจให้เลย โอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใคร ถูกสะกดมนตราเสมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้